ณ เมืองสารถีแห่งหนึ่ง ฟึบ มาพบกับ อีนางสารเลวหรืออีนางระยำร้อยผัวของเรา ในตอนคาเฟ่ผีสิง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 นี่ ให้เดินออกมาไอ้เหี้ยหน้าร้าน ให้โชว์ว่าร้านคืออะไรบอกว่าร้อนและก็เดินเข้าไปจนกูต้องมาถ่ายคนเดียวนี่จักกี้ ผู้น่ารัก ธีมแบบเขาเรียกอะไรนะวัน Halloween ตอนนี้คาเฟ่เกือบทุกร้านก็จะประมาณนี้นะงวดก่อนคาเฟ่ญี่ปุ่นก็ผีสิงอะไรประมาณนี้นะฟักทองอะไรพวกนี้ คือค่านิยมของฝรั่งทั้งนั้นเลยนะผีแบบฝรั่งก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ส่วนผีไทยก็จะมีแบบฤทธิ์เดช มากกว่านะเนื่องจากว่ามือยาวได้ลิ้นแลบลิ้นตาถลนเลือดทะลักอะไรก็แล้วแต่หัวขาดคอขาดของไทย นี่แวว ของฝรั่งก็จะประมาณนี้นะหน้าแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวภายในร้านชั้นหนึ่ง นะมีอยู่ สองสาม ชั้นนะสำหรับร้านคาเฟ่ตรงนี้ก็เลียบด่วน นี่ เมียของจักกี้หรือใช่ป่ะฟึบนี่ทุบด้วยหัว โขกด้วยหัวซะเลยนะ น่าจะเอาฟันหน้าของอีนางระยำ มาให้ไอ้จักกี้ผู้หญิงนี้โขกหน่อยนะฟันหน้ามันนะนะฟันเงี้ยปึ๊กแล้วก็ เฉาะ ให้มันเฉาะกระบาล อ่ะ ก็ภายในร้านก็มีอาหาร นะสามารถสั่งได้จริงๆอาหารเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเค้กหรือว่าน้ำ เนี่ย หรือว่าน้ำหวานก็ได้นะเพราะมีพวกแบบว่าอาหารแบบ หนักๆอ่ะ พวกกุ้งหอยปูปลามีหมดนะแต่อีสารเลวอีระยำของเราก็จะแดกอยู่แค่เนี้ย เนี่ยแดกแต่เค้กกับน้ำหวานอีเหี้ยใครก็อยากจะดูคลิปมึงว่าเป็นกูกูยังไม่อยากจะมา มาเที่ยวกับมันเลยไอ้เหี้ยมาให้ถ่ายคือถ่ายอยู่แค่เนี้ยเนี่ยกูก็ถ่ายบรรยากาศร้านให้พวกมึงดู เนี่ย และอีระยำนี่ก็เนี่ยเหมือนเดิมแดกได้อย่างเงี้ยอีเหี้ยจนแบบว่าหลังเนี่ยเป็นเต่าไปแล้วอะ เนี่ย เนี่ยไอ้พวกเนี้ยชอบแดกแต่อย่างเงี้ย กูก็รู้นะว่าคาเฟ่เกือบทุกร้านมันจะเป็นแบบนี้แต่คือมึง อย่าหาทำตามอีหานี่แล้วกันอะเพราะว่า การแดกแบบนี้นั้นทำให้ชีวิตสั้นแน่นอนอืม บรรยากาศในร้านก็จะมีแบบสามารถมาเป็นแบบครอบครัวได้นะนี่อาหาร อาหารดีๆที่มีประโยชน์ แล้วก็หลังร้าน นี่เลียบด่วน ไป search หาร้านเอาเองแล้วกันน่ะไอ เอาว่า เราก็ไม่อยากที่จะโปรโมทอะไรเพราะมันก็ไม่ได้จ่ายพวกกูอยู่แล้ว <laughs> นะเทียนพรรษา นี่แล้วก็อะไร นี่เกาหัวเล่นซะเลยอ่าก็จะเซลฟี่ตรงนี้นะ เนื่องจากว่าไปตอนกลางวันอีเฮียนี่ก็หยุดได้วันเดียว นะแล้วก็นอกนั้นก็เป็น แม่ค้าร้อยผัวนั่นเองอืมจะให้ขึ้นไปถ่ายก็กลัวร้อนอีกอืม มาในชุดธีม ผีสิง นี่เฟิบ ผีกลิ่นนั้น คือจะมีกลิ่นเน่า เหมือนซากศพเป็นระยะระยะนะ ตอนถ่าย นี่ตอนถ่ายก็จะมีกลิ่นเน่าเป็นระยะระยะก็พยายามดมดูว่าทำไมมันสมจริงสมจัง กลิ่นออกมาด้วยที่ไหนได้กลิ่นอีเฮียนี่นั่นเองนะอีระยำนี่นั่นเองคือทั้งกลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นหีมันเหม็นไปหมดเลยกูบอกตรงๆอีเฮียสกปรกสุดๆนะ คือทั้งเหงื่อทั้งกลิ่นตัวนั้นแรงจริงๆนะสำหรับอีหานี่ กูก็เลยนึกว่ามีซากศพอยู่ตรงนี้ที่ใดได้กลิ่นตัวของมันนั่นเอง อ่ะขึ้นมาที่ชั้นสอง นะห้องนั่งแดดเนื่องจากว่าชั้นหนึ่งนั้นลูกค้าก็จะเยอะหน่อยก็แต่งเป็น ผีเหมือนเดิมนะอันนี้ผีไทยหรือเปล่ามีโครงกระดูก นะ นี่อยากย่ายนะกูต้องมองข้างบนเป็นระยะว่าจะมีอะไรร่วงลงมาหรือเปล่านะ <laughs> ไอ้เหี้ย นี่แล้วก็ผีแคสเปอร์ผีน่ารัก หรือยังไง จะบินออกอวกาศ ต่อด้วยผีไทยนะกะโหลก อย่างนี้ พนักงานก็ต้องแต่งหน้าเป็นผีนะ ตอนรับ Halloween คือกว่าจะได้ทำงานกันมึงก็แต่งกันทั้งวันนะแล้วกว่าจะกลับบ้านมึงก็ต้องไปล้างหน้าที่บ้านหรือยังไงนะ <laughs> ส่วนอีนางสารเลของเราก็เหมือนเดิม เมนูนั้นเนี่ยจะให้ดูนะว่ามีของแดกนั้น มากกว่าที่จะเป็นน้ำหวานนะหรือว่าเป็นไอ อะไรอะไอ พวก เค้กนะขนมปังพวกนี้ ให้ดูบรรยากาศชั้นสองก่อนเนี่ย มือขาดแขนขาดหำขาดด้วยหรือยังไง แล้วก็มีกวางผีสิงทุกอย่างคือผีสิงหมดเก้าอี้ผีสิง เปียโนผีสิง ผีสิงแม่งทุกอย่างก็คือ ต้องทำให้แบบ เหมือนฝรั่งไว้ก่อน นี่คือร้านในเมืองไทยของเราอืม แล้วก็ถ่ายอยากย่ายนะ ไอ้ที่กูถ่ายขึ้นไปข้างบนกูก็จะดูว่าอะไรมันจะร่วงลงมาบ้างนะกูต้องระวังไว้ก่อน คือใครเข้าไปนี่อาจจะหัวแบะได้ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันไม่แข็งแรงนะอันนี้ต้องสังเกตกันก่อน นี่ดู ลมพัดแบบฟิวฟิวฟิว นะ น่าจะโคมไฟร่วงลงมาใส่ กระบาลอีนางสารเลวนี่จริงๆนี่แล้วเมนู ให้ดู อีหานี่ไม่มีเหี้ยอะไรนอกจากสั่ง นะเค้ก แล้วก็ชีสแล้วก็น้ำหวานอีเหี้ยผัวให้แดกได้สามอย่าง ยังไงก็ผัวราชบุรีนะไอ้ไป นะมึงดูคลิปนี้แล้วถ้ามึงอยาก support เมียมึงก็ ให้มันแดกของดีๆหน่อยนี่กูถ่ายเมนูให้ดูแล้วไอ้เหี้ยดูดิเนี่ย ของที่มันแบบว่ามีประโยชน์แดกได้ไม่แดกนะเนี่ยจะแดกแต่ไอ้พวกแบบนี้แล้วก็อ้างว่ามาคาเฟ่มันต้องแดกแค่ช็อกโกแลตน้ำหวานนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูเมนูนี่ ดูหุ่นอ้วนเป็นหลังเต่าเลย อีสัตว์ <laughs> โอ้ยเหี้ยคือมึงผิดมนุษย์มานานแล้วอะไอ้เหี้ย หุ่นน่ะนะ กลายเป็นหุ่นแบบเหมือนหมีควายอ่ะนี่ คุยกับผัวคนที่ห้าสิบหรือยังไง อ่าตัดไปที่เมนูเลยแล้วกันไอ้เหี้ย คือเนี่ยทุกคลิปกูก็พยายามจะบอกว่าผัวให้แดกได้สามอย่างเนี่ยคือน้ำหวาน แล้วก็ชีสอีสัตว์นี่ ยัดหาได้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยคนเขาอยากจะดูเหมือนเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วขี้ปากก็เหม็นเหม็น อืม เนี่ยน้ำหวานทั้งนั้นเลย แล้วก็มีพวกครีมอะไรราดเข้าไปคืออุดตันน่ะไอ้เหี้ยแล้วดูหน้าดิ หน้าอย่างใหญ่แล้วฟันอย่างเหลืองเนี่ยแล้วก็แดกแต่ไอ้พวกเงี้ย เหมือนอาหารฝรั่งอย่างเงี้ยกูก็เลยต้องแดกอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยก็เลยต้องแดกเนี่ยเนี่ยแล้วก็ไปจิ้มชีสเนี่ยอย่างเงี้ย อีเหี้ยไม่มีผักไม่มีเหี้ยเลยแล้วก็คือเดือนหนึ่งอ่ะถึงจะขี้ออกมาเนี่ยอีหาเนี่ย โอ้โหระยำจริงๆเนี่ย แดกให้มีประโยชน์ซะบ้างนะบรรดาผัวๆก็ บอกมันหน่อยนะให้แดก ของที่มีประโยชน์บ้างนี่อร่อย อีสัตว์ดูหน้าโอ้โหเหี้ยดูฟัน คืออุบาทอะ หน้าก็เหี้ยอยู่แล้วของแดกยังยังเป็นอย่างเงี้ยทั้งชาติอะดูดิ อีเหี้ยแล้วดูจนคอแบบ ไม่มีคอแล้วไอ้เหี้ยหน้านี่บวมไปหมดสิวหรือว่าหนองในที่หน้านั้นคือ ผุดเยิ้มออกมาเนี่ยแล้วก็กินปากกินตัวจากที่มันแดกอาหารพวกนี้ก็คือ กูต้องเอาแบบหน้ากากแบบ ไอ้เหี้ยแบบกองแบบไอ้พวกดับเพลิงอะมาใส่ตอนถ่ายคลิปไม่นั้นคือทนไม่ไหวนะเนื่องจากว่าอีเหี้ยนี่สกปรกจริงๆนี่ อือหือไอ้เหี้ยทั้งกลิ่นตัวนี่ก็แรงแรงไอ้เหี้ยขี้ปากก็เน่าไปหมดเลยกูนึกว่าศพ ที่ไหนไอ้เหี้ยแบบว่านึกว่าร้านเขาแต่งสมจริงไงที่ไหนได้ไม่ใช่ซากศพกินไอ้เหี้ยนี่นี่แหละนะกูนึกว่าหนูตายที่ไหนนี่ ต่อด้วยเค้ก ราดด้วยอะไรใบกะเพราหรือยังไง นี่ ไหนก็ถ่ายโชว์ผัวไปเบิก แดกได้สามอย่าง อืมอีเหี้ยแล้วต่อด้วยไอ้นี่โรตีแล้วก็ชีสเหมือนเดิมอืม ยัดหาเข้ามาชีวิตมึงทุกคลิปนะจะเป็นแบบนี้ตลอดนะสังเกตอีเหี้ยจนกูก็เบื่อเบื่อไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรแบบว่าไปชวนเพื่อนหรือว่า ไปแดกให้มันเป็นร้านอาหารอะไรก็ได้หรือว่าไปเที่ยวแบบวิวที่มันสวยๆอีเหี้ยนี่ก็ทำได้แค่นี้แหละเนี่ยแล้วก็ยัดหาอย่างนี้อ่าแล้วก็ไปเบิกที่ผัวนี่ ผัวชอบนะอันนี้ คือมันจะได้ตายห่าเร็วๆไงเนี่ย มีพวกชีสอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยอากาศก็ร้อนร้อน อีสัตว์นี่ก็แดกซะดูดิเนี่ยแดกเหมือนเมืองฝรั่งอ่ะฝรั่งเขาต้องการแบบว่าไขมันเยอะๆนะเพราะเป็นเมืองหนาวจะได้อบอุ่น ส่วนบ้านเรามันร้อนอีเหี้ยร้อนจะตายห่าเนี่ยเนี่ยแล้วก็แดกเนี่ย ชีสเนี่ยแล้วก็ขนมปังแล้วก็น้ำหวาน คือสามอย่างนี้กูก็ทำคลิปกันได้แล้วตลอดชาติอีเหี้ยกูไม่รู้ไม่รู้ว่าผู้ชมเบื่อหรือเปล่านะถ้าเบื่อมึงก็ ยกเลิกติดตามซะอีเหี้ย กูคนพากหรือคนไปถ่ายให้มันกูยังเบื่อเลยอีเหี้ยดูดิ เนี่ยก็แดกได้อยู่แค่เนี้ย เนี่ย ชีวิตมัน เนี่ยหน้าแดกเหรออย่างเงี้ยโอ้โหกูกูว่ากูว่าถ้าเป็นกูก็โคตรน่าเบื่อเลยอีคนแบบเนี้ยเอาจริงๆเนี่ย เนี่ยแล้วก็ท่าแดกก็มีแค่นี้ให้พูดเหี้ยอะไรก็ไม่พูด แต่เวลาตอนตอนไอไปเก็บเงินลูกค้านะพูดจ้อเลยอีสัตว์อืม นี่ผงกัญชา แล้วก็เด็ดหัวหำหัวเห็ดเอออารมณ์เหมือนเหมือนงับ หำผัว เออชอบมากอีนี่ชื่นชอบหำมาก อืมสายหัวดิกดิกน่าจะเตะก้านคอ อ่ะปะกูก็พากได้แค่นี้แหละอีเหี้ยเนี่ยอ่ะ เนี่ยแดกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเป็นเนี่ยแล้วก็แดกไม่หมดกูก็ไม่แดกด้วยไอ้ของพวกนี้เนี่ยเนี่ย อ่ะยังไงก็กดติดตามด้วยแล้วกันใครอยากจะเป็นผัวก็ support อาหารดีๆให้หน่อยไปละ